พิงกี้เฮลั่นศาลอนุญาตปลดกำไล EM เพื่อสะดวกต่อการรับการแสดงค่ะ กรณีที่พิงกี้ออกมาเผยภาพล่าสุดนะคะในลุคผมสั้น ซึ่งต้องบอกว่าสวยสง่าเหมือนเดิม โดยได้ระบุว่าเป็นศิลปะแห่งการระบาย ล่าสุดวันนี้นางเอกสาวสาวิกาทนายความได้เดินทางมาที่ศาลตั้งแต่เช้า โดยเข้าบริเวณด้านหลังศาล ทั้งนี้ศาลได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลนะคะ ขอความกรุณาในเรื่องของคำสั่งอนุญาตปลดกำไล EM เนื่องจากความสะดวกในการรับงานแสดงเพื่อหารายได้ เพราะการติดกำไล EM จะสร้างปัญหาในการแสดงและการเดินทาง เมื่อศาลมีการพิจารณาแล้วมีการให้คำสั่งนำคำสั่งอนุญาตปลดกำไล EM ตามคำขอ จากนั้นเธอก็เดินทางกลับในทันทีค่ะ